มาเรียนรู้และพัฒนาตัวเองในทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไปด้วยกัน กับความผิดหวังอาจทำให้เรารู้สึกหดหู่หรือท้อแท้ แต่จงรับรู้ว่าความผิดหวังเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ให้มองว่ามันเป็นโอกาสในการเติบโตและเรียนรู้ เราสามารถพัฒนาตัวเองได้ด้วยการรับรู้ถึงความผิดหวังในทุกๆวันเรามีข้อแนะนำ 5 ข้อกับการรับมือกับความผิดหวังกัน 1. รับรู้ถึงความผิดหวัง 2. ตั้งเป้าหมายใหม่ 3. จัดการกับอารมณ์ 4. ศึกษาและเรียนรู้ 5. มองหาสิ่งบวก หัวข้อ 1. รับรู้ถึงความผิดหวัง เริ่มต้นด้วยการยอมรับสถานการณ์ที่ไม่ตรงกับคาดหวังและรับรู้ถึงความผิดหวังนั้นๆ เป็นอย่างไร ในช่วงหนึ่งของชีวิต เราอาจพบว่าสิ่งที่เราคาดหวังไม่ตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง การรับรู้ถึงความผิดหวัง เริ่มต้นด้วยการยอมรับสถานการณ์ที่ไม่เป็นไปตามแผน และจดจ่อในความเป็นจริงที่เกิดขึ้น การยอมรับช่วยให้เราสามารถตัดสินใจ ในการดำเนินต่อไปได้อย่างไร อย่างมั่นใจและไม่ต้องโกรธโมโหหรือเสียใจ เมื่อเราสามารถรับรู้ถึงความผิดหวังอย่างแท้จริง เราก็จะเริ่มมองเห็นโอกาส ในการเรียนรู้กับประสบการณ์ที่เกิดขึ้น ดังนั้น ในการต่อสู้กับความผิดหวัง เริ่มต้นที่การยอมรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และรับรู้ถึงความผิดหวังด้วยใจเป็นสำคัญอย่างยิ่ง หัวข้อ 2 ตั้งเป้าหมายใหม่ กำหนดเป้าหมายหรือเป้าหมายที่เปลี่ยนแปลงในทางที่สามารถทำได้ในสถานการณ์ปัจจุบัน หลังจากเราได้รับรู้ถึงความผิดหวังและยอมรับสถานการณ์นั้นแล้ว ขั้นตอนถัดไปคือการตั้งเป้าหมายใหม่ เป้าหมายใหม่ นั้นเป็นการกำหนดวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายที่เราต้องการที่จะบรรลุ ในสถานการณ์ปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไปจากที่เราคาดหวังไว้ก่อนหน้านี้ เราจำเป็นต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงโดยการปรับเปลี่ยนเป้าหมายของเรา ให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน โดยการตั้งเป้าหมายใหม่ที่เป็นไปได้และเหมาะสม ทำให้เราสามารถมองเห็นทางที่แสดงให้เราเดินไป ในทิศทางที่ถูกต้องและสร้างความสำเร็จในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปแล้ว การตั้งเป้าหมายใหม่ เป็นกระบวนการที่ช่วยเราให้มีทิศทาง การดำเนินชีวิตที่ชัดเจนและมั่นใจได้ ในการสร้างความสำเร็จในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ ซึ่งเป้าหมายใหม่อาจเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพ ในการช่วยเราให้เข้าใจ และยอมรับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้ดียิ่งขึ้น และให้เรามองเห็นโอกาสในการเติบโต และพัฒนาตนเองในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปแล้ว หัวข้อ 3 จัดการกับอารมณ์ ให้เวลาและพื้นที่ในการรับฟัง และปล่อยความคิดออกมาในอารมณ์ที่พร้อมรับสถานการณ์ใหม่ๆ ในการจัดการกับอารมณ์ เราควรให้เวลาและพื้นที่ให้แก่ตนเอง เพื่อที่จะรับฟังและปล่อยออกมาอย่างเต็มที่ ในที่สุดการที่เราสามารถยอมรับและปล่อยตัวออกมาเป็นสิ่งที่มีสำคัญมาก เพราะมันช่วยให้เราสามารถสร้างพื้นที่ให้กับอารมณ์ของเรา และปล่อยให้มันผ่านไปได้อย่างสมบูรณ์ จุลภาค ซึ่งเป็นกระบวนการที่สำคัญในการฟื้นตัวและเติบโตที่ดีขึ้นในที่สุด ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความเศร้า ให้เป็นอิสระที่จะรับรู้และปล่อยมันไปตามธรรมชาติของมัน ช่วงเวลานี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญ ในการฟื้นตัวและเติบโต ดังนั้นจึงอย่าละเลยการให้เวลาและพื้นที่ให้แก่ความรู้สึกของคุณ หัวข้อ 4 ศึกษาและเรียนรู้ ดึงเรียนรู้จากประสบการณ์การผิดหวังเพื่อปรับปรุงตนเองในอนาคต ในช่วงเวลาหนึ่งหลังจากเผชิญกับความผิดหวัง เรามักจะพบว่ามันเป็นโอกาสที่มีคุณค่าในการเรียนรู้และเติบโตเมื่อเราสามารถดึง ประสบการณ์จากการผิดหวัง มาศึกษาและวิเคราะห์ให้เข้าใจ เราจะสามารถปรับปรุงและพัฒนาตนเองในอนาคต ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เราสามารถเรียนรู้จากความสำเร็จและความล้มเหลวที่ผ่านมา เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาและการวางแผนในอนาคตอย่างตั้งใจและมุ่งมั่นเมื่อเรามองหาความรู้ และประสบการณ์จากความผิดหวัง มันไม่เพียงช่วยให้เราเจริญเติบโตและพัฒนาตนเอง แต่ยังทำให้เรามีมุมมองที่มั่นคง และสร้างความเข้าใจอันลึกซึ้งในชีวิต หัวข้อ 5 มองหาสิ่งบวก พบว่าในทุกความผิดหวังยังมีสิ่งที่มีคุณค่าและเรียนรู้ได้ หากเราสามารถมองหาสิ่งบวก ในแง่บวกแม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ผิดหวัง ก็ย่อมช่วยให้เรามีพลังและกำลังใจ ในการดำเนินชีวิตต่อไปได้มากขึ้น การพบเห็นสิ่งที่มีคุณค่าและเรียนรู้ ในทุกความผิดหวังช่วยเสริมสร้างเส้นทางที่สร้างสรรค์ และเติบโตของเราขึ้นอีกเสร็จสิ้นความผิดหวังนั้น แทนที่จะเกลียดชังหรือคิดถึงความเสียหาย เราจะสามารถเปลี่ยนแปลงมันให้กลายเป็นเครื่องมือสำคัญ ในการเติบโต และพัฒนาตนเองในอนาคตได้ เพราะในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นสำเร็จหรือความผิดหวัง เราสามารถเรียนรู้และเจริญเติบโตได้เสมอ ดังนั้นจงมองหา แสงสว่างที่เรียกได้ว่าเป็นเรือนโคมไฟ ในทุกความผิดหวังของชีวิตของเรา เชิญกับความผิดหวัง รับรู้ถึงสถานการณ์และความผิดหวังที่เกิดขึ้น ตั้งเป้าหมายใหม่เพื่อให้เรามีแรงบันดาลใจในการก้าวไปข้างหน้า จัดการกับอารมณ์โดยการให้เวลาและพื้นที่ในการรับรู้และปล่อยออกมา ศึกษาและเรียนรู้จากประสบการณ์การผิดหวังเพื่อเติบโตและปรับปรุงตนเอง มองหาสิ่งบวกและเรียนรู้จากความผิดหวังเพื่อสร้างประสบการณ์ที่มีค่าในอนาคต